ใส่น้ำมันกระเทียมลงไป ตามด้วยกุ้ง เครื่องปรุงมีน้ำมันหอย หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชา อ้อ แล้วก็มีเกลือ สองหยิบมือนิดๆ โรยกุ้งก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันได้เลย เมนูนี้เป็นเมนูผัดกะเพรากุ้งจานด่วน เป็นข้าวกล่องห่อไปกินที่ทำงานตอนเที่ยงวันนี้นะคะ ขอแนะนำเลยถ้าใครคิดเมนูไหนไม่ออก เมนูนี้ง่ายๆ ทำภายในหนึ่งนาทีขอบอก จริง ผัดเสร็จเข้าน้ำเข้าเนื้อ ใส่กะเพราลงไปเลย ผัดกะเพราและกุ้งให้สุก กะเพราต้องสุกนะคะ แล้วกะเพราก็ต้องล้างน้ำให้สะอาดด้วยนะ เพราะเราซื้อมา ล้างแช่เกลือเอาไว้ สิบ นาที เทออก แล้วก็ใส่น้ำส้มแช่น้ำส้มสายชูอีก สิบ นาที แล้วก็แช่น้ำเปล่าอีก สิบ นาที เป็นครึ่งชั่วโมง แล้วเราค่อยนำมาผัด แล้วก็เอามารับประทานนะ เป็นผักนะคะ เพื่อลดสารพิษเนาะ ดีต่อสุขภาพและร่างกายของเรานะคะ ผัดให้สุก น่ากินไหม ทำภายในหนึ่งนาที แนะนำเลย ใครอยากรู้รสชาติไปลองทำดู แล้วคุณก็จะรู้ว่าเป็นแบบไหน <laughs> เรียบร้อย เป็นอันเสร็จสิ้น จัดใส่กล่องเตรียมไปโรงเรียนไปทำงานวันนี้ คลิปนี้สวัสดีค่ะ